เออ ไม่ต้องไป มัวแต่ลุ้นคนอื่นหรอกขึ้นเองเลย
เออ เออ
ขึ้นเองเลยลูก เออ
อ่ะแล้ววิ่งขึ้นไปแล้วลูกไปแล้ววิ่งเร็วเออวิ่งไป
เออ ขึ้นเลย เออ
วิ่งขึ้นไปเลย
ให้เวลา10 นาทีไม่ขึ้นน้ำปลาจะพากลับแล้วนะ
เออ
เออ
เออ อ่ะปีนขึ้นไป
นั่นนั่นดูพี่เขานั่น
เอ้ย
เออพี่เขาเป็นผู้หญิงยังกล้าขึ้นเลย ไป
โอ้โห
เออ <laughs> สนุกไหมเนี่ย <laughs> เหลือแค่นี้ก็ดุแล้วนะ เออเออเออ
แค่นี้ก็หนุกแล้วเด็ก
อัดคลิปไว้นะเต็ง
เออโอเค
เออ
อืม เออพี่อะพี่ ตื่นเต้นอะไร เออ เอาเป็นเรื่องของพี่ไหมอ่ะเออ น่าดูพี่โดดน่าน้องดู ดูดูอย่ายอมแพ้ลูกอย่ายอมแพ้วิ่งขึ้นไปเลย
แม่มีโดปีนได้แน่นอน
ทำไรล่ะลูก
โอ้ย
ไอรอนแมน ไอรอนแมน ได้ยินไหม
นั่นแหละ
ไม่ได้ยินไม่
เออ
ได้ยินก็ตกลงไปเป็นฟ้าป่องปัง
<laughs>
อันนี้แสดงว่ามันพร้อมที่จะไปโรงเรียนละ
เออ
มันพร้อมที่จะไปโรงเรียนละ
เองไม่น่ามีปัญหา
เออ เออ
เออ
เออ
ไปเตะนั่งแทน
ไม่หวังซุปเปอร์แมนพร้อมแล้ว
โอ้โหซุปเปอร์แมน
อืม
โอ๊ย
เออ
เอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงแล้วไปแกล้งพี่ทำไมเนี่ย เออ
เอาโซนไปเก็บลูกบอลแล้ว
นี่
นี่ ไปเก็บลูกบอลแล้ว
หนึ่งสอง
เนี่ย
ไปเก็บลูกบอล
เล่นไม่เกรงใจผ้าถุงอะดูดูเออ
หนูเป็นผู้หญิง
รอด้วยสิ
นี่เป็นไงเล่าเอา
นี่ ว้าว
เออ อ่ะ
ไปไหนเนี่ย เออไปไหนอะ <laughs>
อ่ะปีนลูกน้องปีนปีนพร้อมพี่เขาเลยเออ
เดี๋ยวพี่ก็ไหลลงมาโดนหรอก
อืม
ไปขวางทางเขา
เออน้องปีนขึ้นมาเลยโอ้เก่งจังเลย
โอ้ได้แล้วนี่
เออ
ปีนให้สุดเลยสุดทางเลย
วิ่งขึ้นไปน้องวิ่งขึ้นไปเร็วนี่เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
เออ
เอ้ย
ปีนสุดทางเลย
อันแน่
<laughs> ป้าขอเล่นหน่อย
ระวังโดนหัวหลาน น้องวิ่งขึ้นไปแล้วลูก ตอนวิ่ง
ปีนดิ
ปีนปีนละไอ้ป้าอ่ะไป
ให้ป๊าป๊าไปพาปีนเหรอ
อ่ะ ป้าปีนลงมาเลย
ปีนอ่ะปีนอ่ะปีนตามป๊านะนี่ไป
โอ้โห โอ้
นั่นไงเออ
อ่ะป้าปล่อยลงมา อุ้มมันไหลลงมาดิ
อ่ะไหลลงไปเลย
นี่ตามพี่มาแล้วลูกมา
โอ้พี่
โอ้พี่เล่นท่า
เลเวล10แล้วไป นี่นี่นี่ดูป๊าป๊านี่
ป้ามันนั่งลงมาแล้วเอามันนั่งลงมา
นั่งมา นี่นี่นี่ไม่ต้องกลัวป๊าจับมือให้
เออไม่ต้องกลัวป้าไปด้วยไงป้าไปด้วย
เออนี่อ่ะไป ป๊าคอยปล่อย
เอาลงมา เอาไปเลย
เลย
เห็นไหมไม่น่ากลัวเด้อ
บอกแล้วไม่น่ากลัว
เออ
สนุกจะตายมาขึ้นมา มาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มาจับมือป๊าเลย มาจับมือป๊าเลย ตัวมาแล้ว
เอ้ยกลับบ้านมันจะร้องไหมวะ
มาแล้ว ไปยุ่งกับหัวพี่เขา โอ้นี่
ไปเล่นตรงฟ้านู่นน้อง ลงมาเลยเออลงมาเลย
มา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  มาขึ้นมาเร็ว
โดดนี่ดีกว่า
มา
โอ้เก่งโอ้ เก
เออมันยากตรงไห่น
ง
เอาลงไปเลยเอาลงลง
วันหลังต้องใส่ขายาวมานะมันจะเล่นได้เนาะเออ
ไม่ต้องมาเท้าจิกไหลลงไปนั่นน่ะ อ่ะไปเลย
เออ
ลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย
เออ
ไม่
เอาอีกไหมเอาอีกไหม Ozone เอาอีกไหมลูก
เออมันต้องเป็นอย่างนี้ เร็ว
มาแล้วไปเปล่า
เต้ไหลลงไปแล้วเด้อ
เนี่ยเห็นไหม เออไปตามพี่ไปแล้ว
เอาเร็วดิ
ไปทำไมสี่มามา
เดี๋ยวขึ้นมาดิ
มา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 
อ่ะป้ามาจี้ป่ะ
มาดิ ปีนขึ้นมาดิ
มาแล้วมาปีนมาแล้วลูกมา
เร็วเร็ว ดูพี่เขาดิฮะเก่งนะเนี่ย
เออ เออ